live สด เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ตอน เก้าโมงยี่สิบ นาที วันนี้เป็น live สดครั้งแรกจาก TikTok ของเรานะครับเฮียยุทธเองนะครับ ด้วยเทคนิคเล่นรอบทำกำไร เค ที เอส ของเรา เราจะมา live สดดูกันว่าแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้ซึ่งเป็นวันศุกร์ และวันนี้ก็จะเป็นวัน Good Friday ที่สหรัฐอเมริกาจะหยุดนะครับ คืนนี้อเมริกาไม่มานะ ดังนั้นจึงมีแค่เมืองไทยแล้วก็เอเชียมียุโรปนะครับ เรามาดูแนวโน้มราคาทองคำด้วยเทคนิคของ เค ที เอส เล่นรอบทำกำไรไปด้วยกันเลยครับ ตอนนี้นะเวลานี้ราคาเป็นอย่างไร เราจะสังเกตเห็นว่า กราฟราย day นะครับ อันนี้เป็นกราฟราย day รายวันวันละแท่ง เมื่อวานนี้ครับราคาทำ high สูงสุดเอาไว้นะครับ เมื่อวานนี้เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยทำ high สูงสุดเอาไว้ที่ตรงนี้ครับ อ่า สองพันสามสิบสอง เหรียญนะ high สูงสุดที่ทำไว้นะครับ ที่บริเวณ high สูงสุดของแท่งเมื่อวานนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้แท่งเทียนปิดเป็นรูป โดจินะครับ ปิดเป็นรูปโดจิไม่มีเนื้อเทียนใดๆเลยสมาชิกจะเห็นนะครับ จากแท่งเขียวที่ขึ้นมา แล้วก็ปิดเป็นโดจิเครื่องหมายบวกตรงนี้แล้วไม่มีเนื้อเทียนวันนี้เป็นแท่งแดงลงมา บอกให้รู้ว่าแนวโน้ม แนวโน้มของราคา high สองพันสามสิบสอง เหรียญมีโอกาสที่จะเป็น high ในเวลานี้เลยนะครับ ยกเว้นว่าจะมี higher high ที่สูงกว่า สองพันสามสิบสอง เหรียญนะครับ แต่ถ้าไม่มีณเวลานี้โอกาสที่ สองพันสามสิบสอง เหรียญจะเป็นจุดสูงสุดของช่วงนี้มีโอกาสสูงมากนะครับ สมาชิกทุกท่านตรงนี้เราไปกันต่อเลยเนาะ เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วเราจะสังเกตเห็นอะไรบ้างครับ ณ จุดนี้เราจะสังเกตเห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ มาดูไปด้วยกันเลย เราจะเห็นว่าตอนนี้ครับ Bollinger Band เนี่ยมันบีบเข้านะครับ Bollinger Band เนี่ยบีบเข้าหากันสังเกตเห็นไหมครับว่า Bollinger Band เกิดการบีบตัวเข้าหากัน ซึ่งบอกให้รู้ว่าการขึ้นมาของราคาทองคำตอนนี้เนี่ย High ที่ที่ทำไว้ที่ โดจิตัวนี้ครับ มีโอกาสสูงมากที่จะเป็น high ณเวลานี้ครับ และราคาก็มีโอกาสที่จะ sideway แล้วก็ down ลงนะครับ sideway down ลงได้นะครับ ดังนั้นตรงนี้เนี่ย ต้องระมัดระวังแล้วใครที่ติดหน้าซื้อ buy อยู่ที่จุดสูง ในเวลานี้ครับ ใครที่ buy ไว้เกิน สองพันยี่สิบ เหรียญเนี่ยมีโอกาสที่จะติดดอย ข้ามสงกรานต์ได้นะ สมาชิกทุกท่านต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่าการที่ราคา Bollinger Band บีบเข้าหากันแบบนี้เนี่ยนะครับ แล้ว Sto เริ่มทำท่าของการ sideway ออกข้างนะครับ อาร์ เอส ไอ เริ่มทำท่าย่อตัวลงแบบนี้ลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นลักษณะของการที่บอกว่าราคาทองคำจะเกิดการพักตัวนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับราย day บอกว่าจะพักตัวนะครับ สมาชิกทุกท่านดังนั้นใครที่ซื้อไว้ที่สูงกว่า สองพันยี่สิบ เหรียญเนี่ยมีโอกาสที่จะต้องติดดอยชั่วคราวไปก่อนนะ แล้วก็อนาคตจะเป็นอย่างไรค่อยว่ากันหลังสงกรานต์นะครับ เรามาดูกันต่อที่ราย สี่ ชั่วโมงครับ กราฟรายสี่ชั่วโมงบอกอะไรกับเราบ้างนะเวลานี้เราจะเห็นว่ากราฟรายสี่ชั่วโมง จากการที่มันทำไฮเอาไว้เนาะที่บอกเอาไว้นะครับเมื่อสักครู่นี้เรามาดูกันเลยครับรายสี่ชั่วโมงรายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับราคาสูงสุดที่ทำไว้ก็คือ สองพัน สามสิบสอง เหรียญตรงนี้เลยนะครับนี่คือไฮ ครับเมื่อเราได้ไฮแล้ว สองพันสามสิบสอง เหรียญตอนนี้นะครับ ราคาย่อตัวลงเห็นไหมครับสมาชิกทุกท่านเกิดการย่อตัวลงของราคาทองคำนะครับเป็นการ sideway down ลงมาแบบนี้เลยนะครับเห็นภาพนะครับนี่คือลักษณะของราคาทองคำในตอนนี้นะครับ Sto Sto ทำ high แล้วเกิดการย่อตัวลงนะครับ อาร์ เอส ไอ ทำ high แล้วเกิดการย่อตัวลงเพราะฉะนั้นนี่คือการพักตัวของรายสี่ชั่วโมงนะครับรายสี่ชั่วโมงบอกชัดเจนว่าพักตัวครับตอนนี้ติดแนวรับอยู่นะครับตอนนี้ติดแนวรับอยู่ แนวรับบอกอะไรกับเราบ้างโทรกลับคำหน่อยคำโทรมาทำไมไม่รู้ แนวรับบอกอะไรกับเราบ้างเรามาดูด้วยกันเลยนะครับแนวรับตอนนี้เนี่ยแน่นอนครับมันคือโลที่ทำไว้ที่ สองพันแปดสิบ เหรียญนะครับโลที่ทำไว้ที่ สองพันแปดสิบ เหรียญนั่นก็คือตรงนี้เลยครับ สองพัน อ่าไม่ใช่โทษครับไม่ใช่ สองพันแปดสิบ เหรียญครับ สองพัน ถ้วนๆเลยครับโลเมื่อวานนี้อยู่ที่ สองพัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยไฮอยู่ที่เท่าไหร่ครับเราก็จะรู้เลยครับ สองพันสามสิบสอง เหรียญคือไฮนะครับ แล้วโลโลอยู่ที่ สองพัน นะครับตีซะว่า สองพัน ถ้วนๆไปเลยนะครับเมื่อวานนี้มีเศษทศนิยมบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ราคาจึงสามารถสวิงอยู่ในกรอบนี้นะครับ ทุกท่านเข้าใจเนาะรายสี่ชั่วโมงบอกว่าราคาน่าจะพักตัวอยู่ในกรอบนี้ก่อนนะครับแล้วก็สงกรานต์นี้เนี่ยมีโอกาสมากๆนะครับที่จะพักตัวอยู่บริเวณนี้แต่โลที่ สองพัน เนี่ยมันจะรับอยู่ไหมตรงนี้สำคัญนะครับเราก็เลยต้องมารอดูกันนะครับว่าว่าอะไรบ้างแบบนี้เลยครับรายสี่ชั่วโมงบอกกับเราว่าแบบนี้ครับนั่นก็คือ ถ้าไฮเกิดการทะลุ ราคาก็จะขึ้นต่อไปนะครับราคาจะขึ้นต่อไปครับ สองพันสามสิบสอง เหรียญจึงเป็นไฮที่ต้องระมัดระวังนะครับถ้าทะลุขึ้นต่อนะครับโล สองพัน ถ้าหลุดหลุดก็จะเกิดการลงต่อนะครับย่อตัวพักตัวลงต่อนะครับตรงนี้สมาชิกทุกท่านเข้าใจตรงกันนะใครเข้าใจกด กดหัวใจให้ด้วยครับกดไลค์กดหัวใจให้ด้วยครับใครที่เข้าใจตรงนี้นะครับ
พิมพ์ว่าเข้าใจดีกว่ามั้ง
แล้ว พิมพ์มาว่าเข้าใจแล้วกันครับพิมพ์มาเข้าใจนะครับเพราะว่า TikTok ผมก็ เพิ่ง live สดเป็นครั้งแรกนะก็ยังไม่ค่อยเข้าใจระบบเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสมาชิกพิมพ์มาครับว่าเข้าใจครับตรงนี้เราจะได้ไปต่อแบบสบายๆนะครับเพราะว่ามันไม่เหมือน live สดในเฟซเนาะอ่าเราก็ไปกันต่อนะครับแล้วอย่างไรต่อล่ะเนื้อแนวรับแนวต้านมันเป็นแบบนี้แล้วมีโอกาสที่การที่มันจะทะลุ นะครับทะลุขึ้นทะลุลงได้ด้วยนะครับเราก็ต้องระมัดระวังเนาะกับการที่จะเบรกนะครับเบรกขึ้นหรือเบรกลงตรงนี้นะครับซึ่ง สงกรานต์นี้ต้องระวังกันดีๆแล้วนะครับ เพราะว่า รายสี่ชั่วโมงบอกว่าทองคำเกิดการพักฐานแล้วนะครับเกิดการพักฐานแล้วครับท่านใครเข้าใจพิมพ์มาว่าเข้าใจครับไปต่อเลย แล้วเมื่อมันพักฐาน ราคาทองคำจะพักฐานไปที่ราคาเท่าไหร่ไปที่ตรงไหนเรามาดูไปด้วยกันเลยครับรายสี่ชั่วโมงบอกว่าอะไรกับเราบ้างเราก็จะเห็นว่า นะครับ ลานพักฐานเนี่ยณตอนนี้เนี่ยมันติดแนวรับอยู่นะครับแนวรับคืออะไรครับแนวรับก็คือเจ้า Bollinger Band กลางตรงนี้เลยนะครับเนี่ยเส้น Bollinger Band กลางตรงนี้เนี่ยราคาชนมาสามแท่งแล้วนะครับรายสี่ชั่วโมงชนมาสามแท่งแล้วยังไม่สามารถหลุดลงไปได้อย่างนั้นในโซนแนวรับที่ สองพัน ถึง สองพันสิบ เหรียญตรงนี้เนี่ยจึงเป็นโซนแนวรับที่ต้องระมัดระวังนะครับ สองพัน ถึง สองพันสิบ เหรียญเป็นโซนแนวรับที่ต้องระมัดระวังนะครับตรงจุดนี้ถ้าสามารถยืนได้จะมีการ rebound ขึ้นนะครับถ้ายืนได้จะ rebound ขึ้นนะครับไม่ได้กลับตัวนะครับหมายถึง rebound ขึ้นแต่ถ้ามันหลุดลงไปเมื่อไหร่หมายถึงมันจะลงต่อนะครับการลงต่อของราคานั้นจะลงมาเพื่อที่จะเจอกับแนวรับถัดไปซึ่งก็คือเส้นสีแดงกับ Bollinger Band ล่างซึ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่บริเวณแนวรับครับ หนึ่งพันเก้าร้อย เจ็ดสิบ นะครับถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับตรงนี้เป็นแนวโซนแนวรับด้านล่างถัดไปนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันติดติดแนวรับอยู่ที่เท่าไหร่ครับ สองพัน ถึง สองพันสิบ เหรียญนะครับนี่คือแนวรับที่ติดอยู่ในตอนนี้นะครับดังนั้นตรงนี้สมาชิกต้องระมัดระวังด้วยนะครับ สองพัน หลุดเมื่อไหร่เจอกัน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับแต่ถ้าไม่หลุดโอกาสที่จะ rebound ขึ้นมีสูงนะครับแนวต้านตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน กับ อ่าสิบเก้า เหรียญตรงนี้เลยครับที่ high ตรงนี้นี่คือแนวต้านนะครับของการ rebound ขึ้นไปนะตรงจุดนี้ครับ สองพันยี่สิบ เหรียญแล้วกันโดยประมาณนะครับเพราะว่า สิบเก้าจุดเจ็ด เราก็ตีซะว่า สองพันยี่สิบ ไปเลยนะครับ ถ้าสามารถยืน สองพันสิบ เหรียญได้ แนวต้านที่จะได้เจอก็คือ สองพันยี่สิบ นะครับแต่ถ้ายืน สองพัน ไม่ได้แนวรับก็จะเจอกัน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ก่อนนะครับแล้วก็หลุดลงไปเจอกัน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับตรงนี้เป็นการสวิงอยู่ในช่วง สิบ เหรียญเพื่อรอเลือกทาง เข้าใจนะครับทุกท่าน เข้าใจถูกใจกดหัวใจให้ด้วยครับ สองพัน ถึง สองพันสิบ เหรียญ สิบ เหรียญตรงนี้เป็นบริเวณของการไซด์เวย์เพื่อรอเลือกทางนะครับจะ rebound ขึ้นก็ต้องทะลุ สองพันสิบ เหรียญแล้วยืนให้ได้นะครับแต่ถ้าจะเกิดจะหลุดลงไปก็ต้องหลุด สองพัน เพื่อที่จะลงไปต่อเจอ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ตรงนี้เข้าใจตรงกันนะครับใครเข้าใจกดห้ามาคนละหนึ่งตัวแล้วครับ ใครเข้าใจกดห้ามาคนละหนึ่งตัวแล้วครับพิมพ์ห้ามาคนละหนึ่งตัวครับขอบคุณครับทุกๆท่านวันนี้เป็น live สดที่ TikTok เป็นวันแรกของคุณยุทธนะครับดังนั้นการ live สดวันแรกของคุณยุทธก็อาจจะขลุกขลักนิดนึงนะครับขอบคุณครับนกฮูกคุณนกฮูกพิมพ์ห้ามาแล้วหนึ่งตัวขอบคุณมากครับ โอเคไปกันต่อเลยเมื่อรายสี่ชั่วโมงบอกแบบนี้กับเราแล้ว time frame อื่นบอกอะไรต่อนะครับเราไปดูกันต่อที่รายหนึ่งชั่วโมงนะครับรายสี่ชั่วโมงเนี่ยบอกให้รู้เลยนะครับชี้ชัดมากว่าอะไรครับ รายหนึ่งชั่วโมงชี้ชัดมากว่าเป็นการ sideway อยู่ในกรอบ กรอบนั้นมีอะไรบ้างครับเรามาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับกรอบของราย อ่าสี่ชั่วโมงนะครับมาเลยไปเลยนะครับ กรอบบนครับกรอบบนอยู่ที่ สองพัน กับ สี่สิบ เหรียญเป็น Bollinger Band บนนะครับนี่คือ Bollinger Band บนครับเป็นกรอบบนนะครับส่วนกรอบกลางกรอบกลางก็คืออยู่ในโซนตรงนี้นะครับ สองพันสิบ เหรียญถึง สองพัน ตรงนี้ครับเป็นโซนแนวรับตรงกลางเลยนะครับระหว่าง Bollinger Band กลางกับเส้นสีดำนะครับแนวต้านสีดำครับส่วนกรอบล่างเราจะเห็นกรอบล่างนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ กับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ สองเส้นนี้นะครับนี่ก็คือโซนต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับมีการสวิงมีการสวิงอยู่ในกรอบครับที่อธิบายไปเมื่อสักครู่ครับ ก็คือสวิงอยู่ในช่วงนี้ครับสิบเหรียญนี่คือโซนสวิงนะครับโซนสวิงเพื่อเลือกทางว่าจะขึ้น หรือว่าจะลง นะครับ อ่าโทษครับไม่ใช่โซนสวิงนี้ซะแล้วสักครู่นะครับโซนสวิงข้างบนครับ อ่า โซนสวิงตรงนี้ครับนี่คือโซนสวิงที่กำลังทำอยู่นะครับตอนนี้นะครับจะขึ้นหรือว่าจะลงตรงนี้สำคัญมากนะครับต้องรอดูอย่างเดียวนะครับและที่สำคัญวันนี้เป็นวันศุกร์เนาะวันนี้เป็นวันศุกร์แล้วก็เป็นวันศุกร์ที่อเมริกาหยุดพักด้วยนะครับเป็นวัน Good Friday ของสหรัฐอเมริกาซึ่งเราก็เลยต้องรอดูว่าเอ๊ะ การสวิงนี้สวิงเพื่ออะไรนะครับขึ้นหรือลงต้องรอดูนะครับถ้าจะขึ้นจะขึ้นต่อไปหาตรงไหนบ้างนะครับก็จะมีแนวต้านรออยู่ที่บริเวณไฮตรงนี้ด้วยนะครับจากทฤษฎีดาวเนาะนี่ก็คือแนวต้านที่รออยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็แนวรับแนวรับก็จะไปลงไปหากันเลยครับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับส่วนแนวต้านก็อย่างที่บอกไปตรงนี้ทุกท่านเข้าใจตรงกันนะโอเคนะครับออกพิมพ์ห้าได้โอเครับทราบแล้วว่า TikTok ก็พิมพ์ห้าได้นะครับไปต่อนะครับ ตรงนี้ใครเข้าใจพิมพ์ห้ามาสองตัวแล้วนะครับตรงนี้ใครเข้าใจพิมพ์ห้ามาสองตัวแล้วนะครับไปต่อที่ Time Frame รายชั่วโมงกันต่อเลยครับวันนี้เป็นวันหยุดของ Good Friday นะครับวันหยุดซึ่งแน่นอนครับ volume ก็จะเบาบางกันสักเล็กน้อยนะครับ volume จะเบาบางนะครับแล้วก็ ตลาดก็จะไม่ได้ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดนะครับไม่ได้รุนแรงอย่างที่เราคิดนะครับเราก็เลยต้องระมัดระวังการเทรดด้วยนะครับว่าเราจะระมัดระวังอย่างไรได้บ้างนะครับสำหรับพอร์ตการเทรดนะครับ ตอนนี้ณเวลานี้ครับเราจะเห็นว่า เราจะเห็นว่าอะไรบ้างล่ะ รายชั่วโมงบอกอะไรกับเราบ้างครับ ถ้าเราย่อรายชั่วโมงลงมานะครับ เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่ารายชั่วโมงจะบอกหลายสิ่งหลายอย่างกับเรามากเลย หลังจากที่รายชั่วโมงขึ้นไปทำไฮนะครับ ขึ้นไปทำไฮสูงสุดไว้ที่ตรงนี้ นี่คือกราฟ time frame รายหนึ่งชั่วโมงนะ ราคาขึ้นไปทำ high สูงสุดไว้ที่ สองพันสามสิบสอง เหรียญตรงนี้นะครับ ที่เราบอกไว้ในรายสี่ชั่วโมงเนาะ สองพันสามสิบสอง เหรียญตรงนี้คือ high สูงสุดที่ทำไว้ในตอนนี้นะครับ ในอดีตมีสูงกว่านี้ครับ แต่ในเวลานี้ปัจจุบันนี้สูงสุดได้เท่านี้นะครับ เมื่อเมื่อวันอังคารเนาะ เอ๊ะ วันพุธสิ วันพุธครับ สองพันสามสิบสอง เหรียญที่ทำไว้เมื่อวันพุธนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะสังเกตเห็นอะไรเพิ่มเติมครับ มีการทิ้งตัวลงทำโล แล้วดีดตัวขึ้น แล้วทิ้งตัวลงอีกครั้งทำโล แล้วดีดตัวขึ้นนะครับ แล้วทิ้งตัวทำโลสู่ต่ำสุดเมื่อวานนี้ที่ สองพัน เหรียญนะครับ ณ จุดนี้คือจุดต่ำสุดที่ทำไว้ที่ สองพัน เหรียญนั่นเองนะครับ เราก็เลยได้แนวรับกับแนวต้านมาถูกต้องไหมครับสมาชิก อ่า แนวรับแนวต้านเราได้มาจาก high แล้วก็จาก low เลยนะครับ จบข่าวเลย พอได้แนวรับแนวต้านจาก high จาก low เราก็จะรู้ทันทีว่าณเวลานี้เกิดอะไรขึ้น ณ เวลานี้ก็เกิดการ sideway อยู่ในกรอบนี้แหละนะครับ มันจะ sideway อยู่ในกรอบนี้แหละครับ อ่า เรียบร้อย มันก็จะ sideway อยู่ในกรอบนี้ในวันนี้เลยนะครับ ในวันนี้ก็จะ sideway อยู่ในกรอบนี้เลยแนวต้าน สองพันสามสิบสอง เหรียญแนวรับอยู่ที่ สองพัน นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ อินดี้บอกอะไรกับเราบ้าง อินดี้บอกกับเราว่าหลังจากที่ทำ high เสร็จแล้วก็มีการย่อตัวลงมาทำจุด oversold ที่ด้านล่างนะครับ หลังจากนั้น swing high ขึ้นไป แตะ overbought ที่ด้านบนแล้วก็ sideway อยู่ในกรอบการ sideway เลยนะครับ Sto อาร์ เอส ไอ บอกให้รู้เลยว่านี่คือกรอบของการ sideway แล้วนะครับ แตะ oversold แปดสิบ แตะ overbought อ่า แตะ overbought ที่ แปดสิบ แตะ oversold ที่ ยี่สิบ แล้วอินดี้ก็ออกกลางออกข้างเลยนะครับ ชัดเจนครับ วันนี้ sideway แน่นอนสมาชิกที่หวังจะเกิด higher high หรือจะเกิด lower low อาจต้องรอกันสัปดาห์หน้านะครับ <laughs> เข้าใจตรงจุดนี้นะครับ ใครเข้าใจกด ห้า มา สาม ตัวครับ ไม่เข้าใจกด ศูนย์ ก่อนไปต่อ ก่อนไปต่อครับ การ sideway นี้จะ sideway วันนี้แน่นอนครับ ไม่ไปไหนแน่ๆ ตัวเลขก็คงทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าตัวเลขประกาศในเวลาอเมริกา และอเมริกาก็หยุดพัก เข้าใจกด ห้า มา สาม ตัวครับ สัปดาห์หน้าก็ค่อยมาเจอกันใหม่นะครับ เอาไปต่อนะครับ แล้วรายละเอียดของการสวิงคือตรงไหนรายชั่วโมงบอกกับเราว่ารายละเอียดของการสวิงเนี่ยเราก็มาดูเลยครับว่า Bollinger Band บอกอะไรกับเราบ้าง ณ เวลานี้เราจะได้ว่าอย่างนี้นะครับ ณเวลานี้เราได้แนวรับมาก็คือแนวรับก็คือ low low นะครับ สองพัน นะครับ low ที่ สองพัน นะครับ ตัวเลขมาแล้วนี่ครับ สองพัน low เมื่อวานนี้นะครับ ส่วนแนวต้าน แนวต้านตอนนี้ Bollinger Band บนครับ อยู่ที่เท่าไหร่ Bollinger Band บนก็อยู่ที่ high ตรงนี้แล้วกันครับ นี่เลยครับ สองพัน กับ ยี่สิบ เหรียญโดยประมาณนะครับ นี่ก็คือแนวต้าน ทุก
อย่างนี้เฮียไลน์ไอเอ
ทุกท่านเห็นนะครับ นี่คือ time frame รายหนึ่งชั่วโมงนะครับ
หนึ่ง
รายหนึ่งชั่วโมง เพราะนั้นเราก็เลยต้องมาตามกันด้วย time frame ราย หนึ่ง H ตรงนี้นะครับ กลับมาเลยแล้วยังไงต่อครับ เราจะเห็นว่า อินดี้ของเรานะครับ ชน Overbought แล้วก็ลงมาชน Oversold Sideway ออกในกรอบ Oversold Overbought Oversold ตรงนี้เลยครับ นี่คือการสวิงออกข้างของอินดี้บอกเลยนะครับ ว่าเป็นการพักตัวออกข้างของราคาทองคำในวันนี้นะครับ แล้วเราก็เลยสามารถรู้ว่าณเวลานี้แนวต้าน แนวต้านก็เลยอยู่ที่ตรงนี้เลยครับ แนวต้านก็คืออยู่ที่เส้นนี้เลยครับ สองพัน กับ ยี่สิบ เหรียญนี่เป็นแนวต้านในวันนี้นะครับ ที่สำคัญมากนะครับ ถ้าทะลุก็จะขึ้นต่อนะครับ นี่แบบนี้ครับ ถ้าทะลุก็จะขึ้นต่อครับ ส่วนแนวรับก็จะอยู่ที่ สองพัน ตรงนี้เลยครับ ถ้าหลุด หลุดเมื่อไหร่ก็จะลงต่อนะครับ อ่านะตรงนี้สมาชิกเข้าใจนะครับ เข้าใจกดห้ามาสี่ตัวแล้ว เข้าใจกดห้ามาสี่ตัวแล้วครับ แล้วก็อย่าลืมขอหัวใจเป็นกำลังใจกันด้วยครับ ขอไลค์ขอหัวใจเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ อ่า ช่วยแชร์บอกสมาชิกด้วยว่าเดี๋ยวนี้คุณตุ๊ก เอ้ย คุณยุทธ <laughs> เดี๋ยวคุณยุทธเนี่ยเปลี่ยนเป็น live สดใน TikTok แล้วนะครับ ไม่ได้ live สดที่หน้าเฟซแล้วนะครับ แล้วก็เราก็มาเจอกันใน live สดที่ TikTok แทนนะครับ อ่า แล้วก็ระหว่างตรงนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับ แน่นอนครับ เมื่อเรารู้แนวรับแนวต้านเราก็จะรู้ต่อไปทันทีว่าอะไรว่าแบบนี้ครับ หากไม่ทะลุแนวต้านไม่หลุดแนวรับ ราคาก็จะ มีการ sideway อยู่ในกรอบแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เข้าใจนะครับ ตรงนี้ sideway แบบในอยู่ในกรอบแบบนี้เลยครับ เป็นการดีดตัวขึ้นดีดตัวลงอยู่ในกรอบแบบนี้เลยครับ นี่คือวันนี้ราคาจะเป็นลักษณะนี้แน่นอนครับ คงเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ครับ เพราะวันนี้ก็เป็นวันที่ volume ค่อนข้างเบาบางนะครับ เป็นวัน Good Friday นั่นเองเนาะ และแนวโน้มก็จะ เป็นการ sideway ใน ในเส้นสีม่วงนะครับ ซึ่งจะอยู่ในกรอบแนวรับแนวต้านสีแดงนะครับของ ของอ่า time frame รายหนึ่งชั่วโมงนั่นเองนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ สมาชิก ใครเข้าใจช่วยพิมพ์คำว่าเข้าใจมาให้ด้วยครับ ใครเข้าใจกดห้ามาคนละห้าตัวครับ ขอไลค์ขอหัวใจเป็นกำลังใจกันด้วยครับ สมาชิกทุกท่าน เราก็ยังไม่รู้นะว่า TikTok เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างผมก็ยังไม่ทราบนะ เพราะ live สดนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าสามารถ live สด ได้จำนวนชั่วโมงตามที่ TikTok บอกไว้ก็จะสามารถไลฟ์ในเครื่องใหญ่ได้นะครับ ดังนั้นก็คงจะต้องเจอกันแบบจอเล็กๆ อย่างนี้ไปอีกสักหนึ่งปีครับ เพื่อสะสมจำนวนชั่วโมงให้ได้ตามเงื่อนไขของ TikTok ก่อนเนาะผมก็ไม่รู้ว่าต้องกี่ชั่วโมงเนาะแต่ว่าก็น่าจะเป็นปีอะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอได้จำนวนชั่วโมงแล้วเราก็จะได้เจอกันกับกับเครื่องใหญ่เนาะหน้าจอก็จะใหญ่ให้ได้สบายใจกันแบบดูกันสบายตานะ ตอนนี้ก็อึดอัดกันนิดนึงต้องดูจากหน้าจอมือถือแทนนะครับ สมาชิกทุกท่านเข้าใจเนาะโอเคครับ วันนี้เราก็จากลากันแต่เพียงเท่านี้ครับ วันนี้เกิดการเล่นรอบทำกำไรในกรอบนี้ได้เลยนะครับ สองพัน ถึง สองพันยี่สิบ เหรียญนะ จะอยู่ในกรอบนี้โซนนี้เลยนะครับ ส่วนส่วนตรงกลางเนี่ยตรงกลางอยู่ที่เท่าไหร่อ่าเพิ่มนิดนึงตรงกลางนี้ก็จะอยู่ที่ ที่ตรงนี้ครับ เส้นกลางอยู่ที่ สองพัน กับ สิบ เหรียญนะครับ เส้นกลางเนี่ยอยู่ที่ สองพัน กับ สิบ เหรียญนะครับ อยู่ตรงนี้เลยครับ สองพันสิบ เหรียญ เป็นโซนกลางนะครับ เราก็จะได้แนวรับแนวต้านของการสวิงเล่นรอบทำกำไรกันไปแบบเพลินๆนะฮะวันนี้เพลินๆหรือใครจะพักผ่อนก็ได้นะ วันนี้เป็นวันศุกร์ก็จะพบกันต่อในวันจันทร์หน้านะครับสำหรับวันนี้จากลากันแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอไลค์ขอหัวใจก่อนจากด้วยครับ ใครเข้าใจแล้วพิมพ์ห้ามาคนละห้าตัวเป็นกำลังใจให้คุณยุทธด้วยครับ เราเจอกันใน TikTok แล้วต่อจากนี้ไปนะครับ โอเคครับทุกท่าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ